ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาพบมาเจอกับท่านเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณสำหรับคลิปนี้ผมมีพระเนื้อผง เรียกว่าเป็นพระผงที่ผมถือว่าเป็นสุดยอดทางด้านเจริญรุ่งเรือง เป็นสุดยอดทางด้านเรื่องของเมตตาแคล้วคลาดมาแนะนำให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน พระผงที่ว่านี้เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จรุ่นแรกซะด้วยของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ เอ่ยนามหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเนี่ยหลายๆท่านคงจะรู้จักดีนะ หลายๆท่านได้ไปกราบแล้วไปฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว บางท่านมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะซะด้วยซ้ำไปนะ ถ้าคุณมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะติดตัวบูชา แล้วคุณได้นำมาบูชาอย่างแท้จริงนะ คุณก็จะเห็นว่าพระเครื่องของหลวงพ่อเกาะนั้น มีพระพุทธคุณสูง เรียกได้ว่าสูงชนิดที่เหลือเชื่อ มีหลายเรื่องราวหลายเหตุการณ์ที่ เมื่อเล่าให้ฟังนะ คุณก็แบบโหจริงเหรอ ผมได้ฟังหรือจริงเหรอ พระขุนแผนเอาเล่าให้ฟังก็ได้ พระขุนแผนหลวงพ่อเกาะหลัง ยันนะซ้อนเนี่ยนะ องค์ไม่ได้ใหญ่นะ ขุนแผนรุ่นแรกมี ตะกรุดนางอกแตกฝัง หรือว่าไม่มีก็แล้วแต่ โอ้ มีคนมาเล่าให้ฟัง โอ้ เล่าให้ฟังชนิดที่เรียกได้ว่าแม่ เรานี่ไม่มีประสบการณ์อย่างนี้มั่งเลย เอ้า ก็กลายเป็นว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอเนี่ยมีพระพุทธคุณสูง มีประสบการณ์สูงทุกองค์ เหตุใดพระเครื่องของหลวงพ่อเกาะจึงมีพุทธคุณสูง ก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนี่ ท่านเป็น ถ้าณปัจจุบันนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เรืองเวทวิทยาอาคม ในจังหวัดชัยนาทเลยทีเดียว อ่า เป็นเกจิอาจารย์คู่จังหวัดชัยนาทในยุคปัจจุบันนี้ท่านมีพลังจิตรานุภาพสูงนะ มีตบะเดชะ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเกาะก็จะเห็นได้ว่าท่านมีตบะเดชะนะ เหตุที่ท่านมีตบะเดชะ มีเวทวิทยาอาคมสูง เพราะว่าท่านเรียน ท่านเรียนอักขระเลขยันต์นะ เรียนตำรับตำราพุทธาคมจากสุดยอดพระเกจิอาจารย์นะครับนะ ในยุคพุทธกาลกึ่งๆมาหน่อยเนี่ย ท่านเรียนมาหนึ่ง ท่านเรียนจากหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ นี่หลวงพ่อเชื้อเก่งกล้าขนาดว่า หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามให้ความยกย่อง เรียกว่าเป็นสหธรรมสมิกกัน เวลาใครไปนิมนต์หลวงพ่อกวยให้มาปลุกเสกพระ ท่านก็จะบอกว่าเชื้อก็เก่ง ไปนิมนต์เชื้อสิ เชื้อก็เก่งเหมือนกัน คำว่าเชื้อเนี่ยก็คือหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนี่แหละครับนะ นอกจากหลวงพ่อเกาะท่านจะเรียนวิชาจากหลวงพ่อเชื้อ ท่านก็ยังเรียนวิชากับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะ เรียนกับ หลวงพ่อโกะวัดลาดสลี่ เรียนกับโอ้ครูบาอาจารย์ท่านมีอีกหลายองค์ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นอกจากท่านจะเรียนจากครูบาอาจารย์ชั้นยอดพระระดับยอดพระแล้วท่านก็ยังสามารถปฏิบัติได้จริง คือนำเวทวิทยาอาคมมา ปฏิบัติมาสงเคราะห์ศิษยานุศิษย์ได้อย่างเข้มขลัง ชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ให้เสียชื่อครูบาอาจารย์เลยทีเดียวอ่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะไล่เรียงกันมา ไม่ว่าจะเป็น เหรียญนารายณ์อ่าพระสมเด็จ พระเนื้อผง ตะกรุดรูปแบบต่างๆ หรือแม้แต่วัตถุมงคลสร้างใหม่ๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มี พุทธคุณสูงด้วยกันทั้งนั้นนะ ใครเอาไปใช้ก็จะรู้ประจักษ์แจ้งในข้อนี้ดี ทีนี้ผมจะพูดถึงวัตถุมงคลเก่ารุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเกาะนะครับ เป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จของหลวงพ่อเกาะสร้างเป็นรุ่นแรกเนี่ย ท่านปลุกเสกถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ อ่ะ ง่ายๆ การสร้างพระเนื้อผงหลวงพ่อเกาะ หนึ่ง ท่านลบถมผงได้ ท่านก็จะลบถมผงเอง ผงที่ท่านลบถมก็จะมีสรรพคุณต่างๆกันนะ ผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ แหม ในสายหลวงพ่อกวยในผงอิทธิเจนี่ถือว่าสุดยอดมากนะ ของต่ำคุณไสยต่างๆไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอันตรายผู้ที่มีผงอิทธิเจได้นะ ผงวิเศษหลวงพ่อเกาะท่านลบถมผงเองนะ สร้างเป็นพระผมไม่กล้าที่จะพูดนะว่าพระสมเด็จรุ่นแรกๆเนี่ยท่านกดพิมพ์เองซะด้วยซ้ำไปไม่กล้าที่จะพูดแต่ว่ามีที่ท่านกดพิมพ์เองก็มีนะแต่ก็คงไม่ใช่ทุกองค์หรอกครับว่างๆงานว่างๆคน ท่านก็กดพิมพ์เองมีนะหนึ่งผงวิเศษสอง นอกจากผงวิเศษที่ใส่ในพระสมเด็จรุ่นแรกก็เป็นผงของครูบาอาจารย์ท่าน สามมีเส้นเกศาของหลวงพ่อเกาะ ที่บอกเป็นเส้นเกศาหลวงพ่อเกาะเนี่ยแน่ๆหนึ่งแล้วนะแต่มีคนบอกว่าเป็นเกศาครูบาอาจารย์ท่านด้วยคือหลวงพ่อเกาะเนี่ยนะครับ ท่านมีในสมัยที่ท่านเรียนวิชานะครับท่านก็ มีหน้าที่เป็นคนเอาการเอางานนะหลวงพ่อท่านเป็นคนเอาการเอางานเป็นคนที่ เรียกวานขานใช้ได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวอ่ะท่านก็จะมีหน้าที่โกนศีรษะโกนผมครูบาอาจารย์เนี่ยก็มีคนบอกว่าเป็นเส้นเกศาของครูบาอาจารย์ท่านด้วยก็มีที่นำมาผสมพระสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อเกาะเนี่ยนะครับที่ ท่านเห็นในพิมพ์นี้ในคลิปนี้เนี่ยที่จริงของหลวงพ่อเกาะสมเด็จรุ่นแรกมีด้วยกันสองพิมพ์ พิมพ์แรก นำมาให้ท่านได้รู้จักกันแล้วก็คนรู้จักกันเยอะก็เป็นพิมพ์อกล่อง พิมพ์ที่สองหลายๆคนไม่รู้จักคือนี่แหละครับในคลิปนี้แหละ ผมถามหลวงพ่อนี่พิมพ์คล้ายๆวัดระฆังนะ พิมพ์ถอดเหมือนกับถอดพิมพ์วัดระฆังมาสมเด็จวัดระฆัง วัดเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยท่านก็บอกอืม ข้าก็ไม่รู้ข้าก็ทำข้าอย่างเงี้ยนี่ท่านท่านตอบแบบปลายปิดซะแล้วท่านตอบแบบปลายปิดแหมไปไม่เป็นเลยนะ ก็สรุปว่าพระสมเด็จของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอรุ่นแรกนะครับ เป็นพิมพ์อกร่อง หนึ่งพิมพ์อกร่องสองพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง ทีนี้ความหมายของพิมพ์นัยยะ เป็นยังไงผมอาจารย์ชาติ ราชครูขออนุญาตคิดเอาเอง นึกเอาเองนะเพราะว่า ไปถามหลวงพ่อท่านท่านก็ไม่ได้ตอบแบบชัดเจนผมขออนุญาตนึกเอาเองว่าอ่ะพระสมเด็จพิมพ์อกล่องท่านสร้างไว้แทนคุณบิดามารดา อ่า ลูกแต่ละคนแต่ละคนเกิดจากพ่อจากแม่มาเนี่ยกว่าพ่อแม่จะเลี้ยงลูกโตได้เนี่ยแม่ให้ดื่มกินน้ำนม จนอกหย่อนอกยานอกเป็นร่องเลยนะลูก ได้กินน้ำนมแม่เติบใหญ่ขึ้นมา แม่เป็นอกร่องเลยคติธรรมนี้ก็เลยสร้างเป็นพระสมเด็จอกร่องหลวงพ่อเกาะท่านคงท่านไม่ได้คิดเองแต่ว่าเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง นะแสดงถึงการระลึกนึกถึงบุญคุณของบิดามารดาสร้างเป็นพระพิมพ์อกล่องอย่างเช่นพระสมเด็จวัดเกศชโยอ่ะอกตลอดนี่แหละครับพิมพ์อกตลอดสมัยก่อนนักเลงพระเขาเรียกอกล่อง แล้วก็พูดกันว่าเนี่ยเป็นการที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างเพื่อแทนคุณบิดามารดาแทนค่าน้ำนมอันแสดงความหมายลึกซึ้งว่าเป็นพระที่สร้างแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาอันชนใดมีความ กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ต่อท่านผู้มีพระคุณชนกลุ่มนั้นท่านผู้นั้นย่อมจะมีความสุขความเจริญอ่าย่อมจะไม่มีโพยภัยใดๆเข้ามาหา เรียกว่าเป็นบุรุษซึ่งเป็นมหาบุรุษได้เลยคติธรรมนี้ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ หลวงพ่อเกาะท่านสร้างพิมพ์อกล่องก็อาจจะเป็นการ ตอบแทนคุณค่าน้ำนมแสดงให้ระลึกนึกถึงว่าเป็นการสร้างเพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาอ้าวแสดงถึงความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเกาะท่าน ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งสร้างเพื่อ สร้างเป็นพิมพ์วัดระฆังเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ในสายวิชาพระของหลวงพ่อเกาะผมนึกเอาเองนะในสายวิชาพระของหลวงพ่อเกาะมีหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญอ่าหลวงพ่อเชื้อท่านเรียนมาจากหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญเรียนมาต่อสายกันมาหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยท่านก็เคารพนับถือเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นผมอาจจะคิดเองได้ว่า พระพิมพ์สมเด็จวัดระฆังของหลวงพ่อเกาะนี่ก็อาจจะเอาแบบมาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์ก็ก็อาจจะเป็นได้เป็นการระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นะในสายพระก็ดีในสายของอาจารย์ฆราวาสก็ดีนะแสดงถึงความกตัญญูหนึ่งอกล่องกตัญญูบิดามารดาสอง พิมพ์วัดระฆังแสดงถึงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์โอ้โหคุณ ลึกซึ้งมาก แค่พิมพ์พระนะบอกความหมายบอกนัยยะบอกอุปนิสัยใจคอบอกจิตบอกใจบอกบารมีของท่านผู้สร้างได้เป็นอย่างดีนี่แค่พิมพ์พระนะครับพระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ พิมพ์อกล่องแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันแล้วผมทำคลิปไว้หนึ่งคลิปสองคลิปอ่ามีผมทำเอาไว้ถ้าลองไปค้นดู นะ สองพิมพ์สมเด็จโตพิมพ์วัดระฆังนี่สวยงามเออพระเครื่องหลวงพ่อเกาะนะครับพระสมเด็จรุ่นแรกเนี่ยท่านลบถมผงเอง ตำผงแล้วก็คุรีการกับมวลสารต่างๆเอง ทำกันเองตะปั๊มกันเองนะเรียกว่าผลิตกันเองในวัดนะว่าง่ายๆนะเรียกว่าทำเองเนี่ยผ่านกระบวนการของหลวงพ่อเกาะแทบจะทุกขั้นตอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เรื่องเนื้อหามวลสาร เชื่อถือได้อย่างที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องการปลกปลุกเสกอธิษฐานจิตเชื่อถือได้ที่สุดแล้วที่สำคัญพระสมเด็จของหลวงพ่อเกาะรุ่นแรกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อกล่อง หรือว่าพิมพ์วัดระฆังล้วนแล้วแต่มีผงพุทธคุณผงอิทธิเจมีผงวิเศษมากมายยิ่งไปกว่านั้นก็มีเส้นเกศาด้วยเออมีเส้นเกศาบางองค์เห็นชัดบางองค์เห็นไม่ชัดบางองค์ก็บางองค์ก็เห็นทะลุเนื้อมาเลยแทงทะลุเนื้อมาเลยบางองค์ก็เห็นอยู่ในเนื้อพระแต่ทว่ามีเส้นเกศาผสมอยู่เกศาที่ว่านี้แน่นอนละเป็นเกศาหลวงพ่อเกาะแล้วก็มี ผู้รู้บอกว่านอกจากเกศาหลวงพ่อเกาะแล้วก็จะเป็นเกศาของครูบาอาจารย์หลวงพ่อเกาะด้วยด้วยเหตุที่ว่าในสมัยที่หลวงพ่อเกาะท่าน เสาะแสวงหาครูบาอาจารย์นะท่านก็เป็นคนที่บุคลิกลักษณะแคล่วคล่องว่องไวเรียกวานขานใช้ครูบาอาจารย์ก็เรียกใช้แล้วก็จะมีหน้าที่ในการปลงผมครูบาอาจารย์ด้วยนี่มีคนกระซิบผมมานะเออก็เป็นไปได้ว่าเกศานี้จะเป็นเกศาของครูบาอาจารย์ของท่านด้วยก็เป็นได้แต่จะสรุปว่ายังไงก็เถอะครับพระสมเด็จของหลวงพ่อเกาะเออเอาอย่างนี้นะ พระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังที่ผมนำมาให้ท่านชมเป็นองค์เอกในคลิปนี้ ถ้าแหมเสียดายนะถ้าท่านต้องถ้าต้องมีพระองค์จริงอ่ะแล้วส่องดูเนื้อหามวลสารท่านจะเห็นว่า เนื้อเป็นเนื้อพระสมเด็จเก่าเลยเป็นเนื้อพระเก่าเลยเออเก่าได้อายุได้สัตว์ได้ส่วนได้มวลสารเลยครับ ถ้าไม่มีตาด้านหลังประทับเป็นยันนะซ้อน ของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอประทับไว้เป็นสำคัญนี่ตีไม่ถูกนะ <laughs> ไม่ใช่เนื้อแก่ผงปูน ไม่ใช่เนื้อโรงงาน แต่ว่าเป็นเนื้อผงเก่า เป็นเนื้อที่เห็นแล้วก็รู้ว่าสร้างทำกันเอง เห็นแล้วก็รู้ว่าเนื้อหามวลสารเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ก็อย่างที่ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วครับ พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อเกาะสร้างทำมา แล้วก็ปลุกเสกมาเนี่ยเป็นเวลา สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีได้นะ โห ถึงปัจจุบันนี้ ยี่สิบ กว่าปีจริงๆครับ ท่านปลุกปลุกเสกเอาไว้อย่างดี ปลุกเสกเดียวด้วย หลวงพ่อเกาะเสกเดียวด้วย แล้วก็อานุภาพของพระสมเด็จหลวงพ่อเกาะมีอานุภาพเหมือนพระสมเด็จยุคเก่าๆรุ่นเก่าๆ ชนิดที่เพียบพร้อมไม่มีอะไรด้อยกว่านะ ว่ากันตามยุคตามสมัยก็จะมีพระพุทธคุณในด้านของเมตตามหานิยม มีพระพุทธคุณในด้านของแคล้วคลาดปลอดภัย มีพระพุทธคุณในด้านของคงกระพันชาตรีนะกันคุณไสยการอวะมงคลต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้นก็จะมีคุณวิเศษทางด้านความเจริญก้าวหน้า คุณก็ดูเลยครับวัตถุมงคลที่หลวงพ่อเกาะท่านสร้างท่านทำเอาไว้เนี่ย คุณหลับตานึกถึงอะไรเสือไหม พระสมเด็จ เหรียญนารายณ์ เหรียญเนื้อ เหรียญกลม เหรียญหน้าเสือชูชก ตะกรุดแบบต่างๆแม่ใครได้ไปเนี่ย มันต้องไปคุยกับคนที่เขาเป็นลูกศิษย์จริงๆเนี่ย เขาจะบอกโอ้โหพระเครื่องหลวงพ่อเกาะเนี่ยจบเลย หนึ่งเดียวจบ ครบเครื่องจริงๆนะ จะอธิษฐานสิ่งใดๆก็ได้ตามอธิษฐานนะ พระพุทธคุณสูงส่งมาก ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ ผมจึงถือว่าพระสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อเกาะ โดยเฉพาะพิมพ์นี้นะ พิมพ์วัดระฆังที่นำมาให้ท่านชมเนี่ย เป็นสุดยอดพระเนื้อผงที่อยากจะแนะนำท่านจริงๆ ท่านสร้างท่านทำเอาไว้นานมากนะครับ เป็นดำริหลวงพ่อเกาะโดยตรง ทำแล้วก็ตอนนั้นคนรู้จักท่านน้อย อ่า ผมไปบูชามา โอ้ ออกจากวัดองค์ไม่เท่าไหร่มั้ง ร้อย สองร้อย เทียบกับผงที่ท่านลบถมนะ ท่านเพียรทำมา เทียบกับกรรมวิธีการสร้างก็พอ ไม่ต้องถึงการปลุกเสกหรอก โอ้โห ผมเห็นว่าราคาถูกมากอ่ะ ก็เลยบูชามา แล้วผมก็ให้ค่านะ คือผมรู้แหละว่าของดีจริงอ่ะ แต่ว่าคนโดยทั่วไปไม่รู้จัก ผมก็ถือว่าบัดนี้นะ ถึงเวลาแล้วที่ของดีจริงจะต้องฉายแสง วัตถุมงคลขลังจะต้องเปล่งรัศมี เพื่อที่จะช่วยศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเกาะให้มีความสุข มีความเจริญใครบุญต้อง ใครมีบุญอุปถัมภ์ค้ำชูสอดคล้องกับพระสมเด็จ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเกาะ นำไปบูชาแล้วบังเกิดลาภสักการะ นำไปบูชาแล้วบังเกิดความสุขความเจริญก็นี่แหละครับของดีจริงๆ พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับ อ้าว คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูบีทาวินาศสันติ
สตูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครู ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ